ครับผม แต่ตอนนี้เขามา หมาย เฮ็ดยังวะนี่กินได้บ่ครับ เดี๋ยวผมจะลองกินกบ อย่างเมืองก่อนนะครับนะว่าตอนนี้สิมีปลากินกบอย่างบ่นะครับนะ ครับ โอ้มาแล้วครับผม มาแล้วครับผม ผม ปลาช่อนแต้มที่ห้าของมือนะครับนะมาแล้วครับผมเต็มปากเต็มคำเลยครับผม เต็มคอ โอ้ยกัดอยู่ในป่าเลยครับผมโอ้ นี่ครับผมใส่ ใส่ปลาช่อน สุดยอดครับผม ครับผมสวัสดีครับวันนี้พอกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานาลี ชาแนล วันนี้มานาลี ชาแนล พาเข้าไม้ ตกปลาช่อนเนาะครับเนาะเป็นไม้ป่าบัวครับผม ตอนนี้ก็ตอนเช้านะครับเนาะตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าพอดีครับผม แล้วเมื่อนี้เข้าไม้แต่เช้าก็เลยว่าจะมาลองตกปลาช่อนลอง เบิ่งเนาะครับเนาะว่ามื้อนี้ จะมีปลากัดบ่กัดครับผมเพราะเมื่อวานนี้มีพายุครับผมก็จะมีฝนมีลมแน่ครับผม แล้วมื้อนี้ก็ เดี๋ยวมาติดตามรับชมผลงานแล้วกันนะครับเนาะ ว่ามื้อนี้จะหมานบ่หมานครับผมจะได้โตมากหน่อยแค่ไหนนะครับเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชม ก็ขอ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลี ชาแนลหน่อยนะครับเนาะ เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆครับผมออกมา จะเฮ็ดให้ดีที่สุดครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมผลงานแล้วกันนะครับเนาะ สำหรับสภาพไม้มื้อนี้ก็โอเคครับผมน้ำนิ่งครับผม น้ำนิ่ง บ่มีลมครับผมแต่ว่าฟ้าครึมๆอยู่แต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะมีฝนตกบ่เนาะครับเนาะแต่ก็ตกไปเรื่อยๆครับผม ก็จะ เบิ่งตามสภาพ อากาศสภาพป่าเนาะครับเนาะถ้าปลาบ่กินหรือว่าจังใดก็ จังย้ายไม้ครับผมเดี๋ยวครับไปติดตามรับชมผลงานกันครับผม นะครับ ครับผม สำหรับตอนนี้เขามา หมายตรงเมื่อวานนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพา ย่างเข้าไปในหมายครับผมวันนี้ก็แว่นมอเตอร์ไซค์มาคือเก่าครับผมไปครับเดี๋ยวผมจะพาเขาหมายครับผม สำหรับทางเข้าหมายนะครับเนาะก็จะเป็น ปลาง่วงที่เลยครับผมไปครับเดี๋ยวย่างเข้าไปน้องกันครับผม ทางเข้าไปก็จะลำบากแน่เนาะครับเนาะ มีเห็ดครับผม เห็ดยังวะนี่กินได้บ่ครับ บ่มีความรู้เรื่องเห็ดบ่กล้าเก็บนะครับเนาะ ครับ หางกองก็สิลำบากแน่ ครับผม สำหรับเข้าไม้นี่เดี๋ยวผมจะลองใส่กระดีที่เฮ็ดเองเนาะครับเนาะเดี๋ยวมาลอง รับชมผลงานครับผมว่าจะได้โตบ่ได้โตเนาะครับเนาะ ปลาขึ้นจิบน้ำครับผม หลุดอีกแล้วครับผมกัดบ่อยู่ครับผม เสียดายครับผม กระโดดน้ำหนีเลยครับผม ปลากัดบ่อยู่ครับผมบ่รู้ว่าเป็น เพราะอิหยังนะครับหรือว่ากัดถึกแต่โตกะดีบ่รู้ครับผม แต่คอก็โอเคนะครับ อยู่แล้วครับผม อยู่แล้วครับผม อืม ของแท้ครับผมอยู่จนได้ แต่อยู่จนได้ครับผม นี่ครับผมปลาช่อนตัวแรกของวัน กระดีทำเองครับผมสุดยอด ใส่ปลากระใส่ งามๆครับผม ถือว่าใส่ได้นะครับเนาะ สะบัดมาไม่หลุดหรอก ลากเก็บสายเข้ามาเลยครับผม ปากหัวมาเลย โอเค โอ้หลุดพอดีครับผม <laughs> หลุดพอดีเลยครับผม นะครับ เอาจับปากนะครับ นี่ครับผมใส่ปลาหลุดครับผม เคยหอดฟังแล้วมันสะบัดหลุดเพิ่ม ได้แต้มแรกของเราเดี๋ยวผมเก็บปลาไว้ก่อนนะครับนะ ผมขอเก็บปลาไว้ก่อนครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะลองตีกบ ยางมันก่อนนะครับนะว่าแถวนี้จะมีปลากินกบยางมั้งนะครับนะ ครับ ดูแล้วครับผม โอ้หลุดครับผม โอ้ my god โอ้กัดกินอยู่ไก่ครับผม กัดกินอยู่ไก่โพดครับผม ถ้ามีปลาหยาบังครับผมโอ้เสียดายครับผม ใส่ไงแล้วครับผมใส่มากินน่ะก็โลกว่าครับผม โลอัพแน่นอนครับผมตัวใหญ่ขนาด โอ้สุดยอด ทำไมนะครับนะ ดูด้วยครับผมปลาช่อนป๊อกครับผม ใส่หน่อยๆครับผม นี่ครับผมปลาช่อน ช่อนใส่หน่อยๆครับผมเดี๋ยวผมก็จะปลดแล้วผมก็จะปล่อยลงไปเลยนะครับนะ นี่ครับผม ใส่ปลา ตัวน้อยๆครับผมสองตะขอเต็ม ตะขอแล้วครับผม ปึ๊บ นี่ครับผมไป โอเคครับผมสุดยอด โอ้ยอยู่แล้วครับผม มาแล้ว โอ้เขาปลาหยาครับผม อืมสุดยอดครับผม มาแล้ว สุดยอดครับผม อืมแต้มที่สามของวัน อู้หลุดพอดีครับ หลุดพอดี หลุดพอดี แต้มที่สามของวันสุดยอดครับผม ใจเย็นนะครับผม อ้วนตับ ครับผมเดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนนะครับนะ แต้มที่สามของวัน เส้นนี้ก็ใช่ เกือบโลครับผม ใช้ปลาถือว่าไส้ใหญ่ครับผม นี่เลยครับผมไส้ปลา ถือว่าสุดยอดครับผม เดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนนะครับนะครับ โอ้ยหลุดครับผม โอ้ วัดหลุดครับผม งับบ่เต็มปากแล้วครับเนาะ ใช้ได้ครับผม กัดบ่อยู่ครับผม เอ้ย ปลากัดบ่อยู่ครับผม เสียดายครับ อุ้ย อืมสงสัยวัดบ่อยู่ครับผม โอ้ย เหยื่อก็จะเป็น น้ำติดหญ้าติดดีดีครับผม ติดปลาเลยติดยากยากครับผม ปลาคอนี่ นี่ครับ เสียดาย อุตส่าห์สงสัยอะไรนะครับเมื่อกี้นี้ อยู่แล้วครับผม มาแล้วครับผม เต็มปากเต็มคำ ปลานิลหรือปลาช่อนครับ ปลาช่อนครับผม มาแล้วแต้มที่สี่ของวัน โอ้ยหลุดซะนะ เออผม โอ้ย วัดลอยเลยครับผม ใส่งามๆเลยครับผม สุดยอด นี่ครับผมใส่ปลา ผมเห็นกัดลูกปลาอยู่โดนเติบครับผม กัดลูกปลาอยู่ในปลาหญ้าครับผม ตีเข้าไปใส่ วางแช่แป๊บหนึ่งครับผม กัดงับกึบเลย นี่ครับผม ใส่ปลา นี่ครับผม ก็ถือว่าไส้อ้วนครับผม ปลาไส้ใหญ่ครับผม อ้วนตุ๊บเลยครับ สุดยอดครับผม แต้มที่สี่ของวัน สุดยอดครับผม ครับผม ปลาช่อนแต้มที่ห้าของมือนะครับนะ มาแล้วครับผม เต็มปากเต็มคำเลยครับผม เต็มคอ สุดยอดครับผม แต้มที่ห้าแล้วครับ ดูแล้วครับผม โอ้หลุด โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นแม่คอกครับผม ผมลองตีใส่เพราะมีลูกคอกอยู่ตรงนั้นนะครับนะ กัดครับผม วัดหลุดกระโดดหลุดเลยครับผม <laughs> หยอกครับหยอก ปลาช่อนแม่คอกนะครับนะ นะครับผม โอ้กัดอยู่ในป่าเลยครับผม โอ้ ตีลงไปใส่ในปากอยู่ในป่ามันครับผม งัดออกไหมครับ โอ้ย กัดอยู่ในป่ามันถีบลงไปในป่างัดอยู่ในป่าเลยครับผม โอ้ย มาแล้วครับผมแต้มที่หกของวัน ใส่งามๆอีกแล้วครับผม เดี๋ยวครับ สุดยอดครับผม ฉันใส่งามๆอีกแล้วครับผม แล้วครับผมน่าจะ แปดเก้าขีดบ่ถึงโลก็สิเกือบครับผม นี่ผมใส่ใหญ่เลยครับผมน่าจะถึงโลครับผม นี่ครับผมใส่ ใส่ปลาช่อน สุดยอดครับผม ไม้งามครับผมไม้นี่ ติดกบยางเต็มคอครับผมนี่ครับผม กบตุ่มใบนาโชดครับผมสุดยอด ครับผม ได้มาหกแต้มแล้วนะครับนะ เดี๋ยวติดตามรับชมกันต่อครับผม เมื่อกี้ผมตีเข้าป่าตรงนั้นนะครับนะ ตีเข้าไปในป่ากัดอยู่ในป่าเลยครับผมงัดออกมาได้ครับผม ปลาขึ้นไล่ลูกลูกปลานะครับนะช่วงนี้ กัดแล้วครับผมโอ้หลุด โอ้เสียดายครับผม หลุดครับผม วัดบ่เขาเต็มปากครับผม โอ้เสียดาย ปลากัด โอ้ตะลุดเลยครับตอนนี้ เพราะว่าเห็นเหยื่อนี่เป็นกัดครับผม เหยื่อยับยูยีไปเลยครับผม น้ำมากัดจนข้างนอกครับผมส่งสายนิดเดียวครับผม ว่ามันจะติดแล้วเมื่อกี้นี่ มาอยู่เสยครับผม นะครับ เมื่อกี้ย้อนเข้าไปในหูเลยครับผม กัดแล้วครับผมอยู่แล้วครับผม อยู่แล้วโอเคครับผม แต้มที่เจ็ดของวันมาแล้วครับผม ใส่กับ ตาครับผมใส่กำลังงามสี่หาขีดได้ครับ นี่เลยครับผมสุดยอดวัดลอย แต้มที่เจ็ดของวันมาแล้วสุดยอดครับผม ใส่ปากก็ใส่อ้วนตับเลยครับผม อ้วนตับอ้วนตับสุดยอดเลยครับผม อึ๊บ นี่ครับผม ใส่ปลาโอ้จะได้ลูกปลาจิกๆนี่ครับผมใส่ปลาใส่งามๆเลยครับผมตัวที่เจ็ดของมือแล้วครับผม นะครับเนาะเรามาเก็บปลากันครับ ให้มันเจ็ดแต้มแล้วครับฝีมือกบตุ่มสีเหลืองครับผม ตัวนี้มีลูกคอกครับผมแต่ว่าผมก็จะบ่ตีเข้าไปใกล้แม่มันนะครับเนาะ นี่ครับผม มีลูกคอกครับผม ผมจะบ่ตีเข้าไปใกล้แล้วผมจะตีไปทางอื่นนะครับนะ อยู่แล้วครับผม มาแล้วปลาช่อนตัวที่แปดของเรา ใส่กับใบใหญ่เป็นไงครับผม ก็ถือว่าสามสี่ขีดถือว่าได้แต้มครับผม โอ้โหสุดยอดเต็มปากเต็มคำอีกแล้วครับผม เต็มคอเต็มคางอีกแล้ว ตุ๊บ นี่ครับผม ใส่ปลาช่อนก็ใส่อ้วนๆใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ครับผมใส่ปลา ใส่สวยๆเลยครับผมเต็มปากเต็มคอครับผมสุดยอด กบตุ่ม สุดตับจัดให้ครับผมบายนาโชดครับผมสุดยอด ครับผม ดูแล้วครับผมมาแล้วโอ้หลุด โอ้ยหลุดอีกแล้วครับผม เสียดายครับผม กัดเขาเต็มปากเลยด้วยครับแต่ว่าหลุดครับผม แสดงว่าวัดบ่โดนครับผม น่าเสียดายครับผมเอาไหมครับ ดูแล้วครับผม มาแล้วครับผม แต้มที่เก้าของวัน เต็มปากเต็มคำอีกแล้วครับผม เต็มปากเต็มคำอีกแล้วครับผมวัดยาวสุดยอดนี่ครับผม ใส่ปลากับใส่งามๆนี่จะใส่ รุ่นเดียวกันเลยครับผมใส่ปลา โอ้สะบัดฟันคมๆอยู่นะครับเนาะ ฟันคมครับผมปลาบ่หนาเอามือจับเนาะครับเนาะ สำหรับท่านใดที่ มือบางๆจะไปจับนะครับเนาะสังเกตบางฟันปลาครับผมนะครับผมสามารถใช้มือเขาฉีกได้นะครับเนาะนะครับผมใส่ปลาเต็มปากเต็มคำครับผม เต็มปากเต็มคำ แห้งดีขนาดครับผมปลา นะครับผมเต็มปากเต็มคำ กบตุ่ม สุดตับจัดให้ครับบายนายโชดครับผมสุดยอดครับ ครับผม สำหรับตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงกว่าแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมก็จะเก็บของกลับบ้านแล้วครับผมอากาศ อบร้อนอบอ้าวแล้วครับผม เมื่อยเนี่ยแล้วครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งผลประกอบการนำกันนะครับนะว่าวันนี้ได้จักแต้มจักโตครับผม เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับบ้านครับผมแรงใดก็จะมา ตกไปเบิ่งใหม่ครับผมเมื่อนี้ก็ถือว่าโอเคครับผมประสบผลสำเร็จ นะครับเหยื่อที่ใส่มื่อนี้ก็เป็นกบตุ่มนะครับนะ กบตุ่มสีเหลืองบายนะโชคครับผม ครับสุดตับจัดให้ครับผมผมมาเพิ่มน้ำหนัก อีกนะครับนะ เพราะว่าเพิ่มน้ำหนักให้มันได้ตีไกลกว่าเก่าครับผม สุดยอดครับผมเดี๋ยวมาเบิ่ง ผลงานปลากันเมื่อนี้นะครับเนาะ ไปครับ ผมสำหรับผลงานปลาช่อนเมื่อนี้นะครับนะครับผม ใส่ ใส่งามๆเลยครับปลาช่อนทางในครับผม อยู่ประมาณเก้าตัวสิบตัวครับผม ก็คือว่าตัวน้อยๆผมก็ปล่อยไปแล้วนะครับเนาะ ว่าสภาพใหม่ก็ถือว่าโอเคครับผม จังใดก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม จังใดก็ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลี ชาแนลนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อๆไปครับผม สำหรับมื้อนี้มานาลี ชาแนลขอลาไปก่อนนะครับเนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ